แหละ
มีความรู้หมด
มีความรู้หมด
ภาษาอื่นยังพูดได้หมด
ภาษาพูดได้หมด
อ่ะ
ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าใครจะมีความสามารถใครจะเรียนสูงใครจะได้หลายภาษาก็ว่ากันไปนะ
จัดมาเลยครับเพลง
จัดมาเลยฮะเพลงครับผม
จับมาทำไม
ผมคนแรกเลยนะ
คนแรกเลย
ผม น้องบิ๊กก่อนเลยภาษาไทย
ผมภาษาไทยผมเก่งภาษาไทยครับ
ต้องโชว์เต้นด้วยป่ะ ค่อยๆ
โอ้โห
มาทำไมอายบ้านนาว่าน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาเฮ้ หนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาลวง เก็บอยู่ในตัวพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวคาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าคนส่งกับดาวกลับมาทำไมโอเคครับ
โอ้โหนี่เต้นใหญ่
อ่ะขึ้นมาอีกรอบ
อะไรนะ
อันนี้ภาษาอังกฤษใช่ไหมภาษาอังกฤษ และจบมาไกลซะด้วย นี่เราก็สดๆกันนะครับผมท่านก็ดูสดเราก็เล่นสดเลยฮะ โนทำไมออยโอเคโอโนเตเอโอเค โอ้ยทำไมไม่โอเคโนจริง เอโอเอเค ไม่โอเค ไม่สปิกเก
ภาษาจีนมา
从去年有一年，我出的钱，让我的一切。我中有一些，一说一切，我要一要一一切，我切一切，我要我一切，我查一查，我查一一。
เวียดนามเวียดนาม
我搞没搞没搞不花，
มงประลัก
<laughs>
ใจกันเนี่ยกระโดดทองทองโอเค ยังมันตึงเสริมตึงการมันนี่ กินตองเธอ
โอ้ยเจ๊มาหา
คุณมาถีบนักร้องผมได้ยังไงเนี่ย
นี่มึงก็ไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว ลองเลยคนอื่นกูรู้เรื่องหมด
ภาษาเขมรเนี่ย
ไม่ได้ยินมีอะไรเนี่ยเฮ้ย ฮะ มึงเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้กูออกมาเล่นด้วยเนี่ยออกเป็นไรเนี่ย ไม่ออกมาเล่นจะมาร้อง
อ่ะถ้างั้นมึงยืนอยู่นี่ยืนประคองมุกไว้
ยืนประคองมุกยืนประคองมุกไว้ เดี๋ยวถ้าเกิดกูขัดสนเรื่องมุกอ่ะเดี๋ยวกูเข้ามาหามึงเลยแนน
เออ ครับ ยืนทำตัวหน้าหล่อไว้เลย ครับผมเป็นไงครับ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
คือไอ้เรื่องภาษา
นั่งนี่
เออนั่งได้แต่อย่าไปขอตังค์เขานะ
มึงกินเม็ดอะไรมึงไปก่อนเถอะ
ครับ
เดี๋ยวนั่งประคองมุกไว้ตรงนั้นแหละ เก่งกันมากเลยทุกคนท่าน
ครับแล้วแต่ภาษาแล้วแต่เรียนที่เรียนกันมาครับผม
ที่เรียนกันมาใช่ไหม
ครับ
พวกเราก็ไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวการศึกษาก็ต้องมีด้วย
ผมมีการศึกษากันทุกคนครับ
ไม่ใช่มาหลอกกันอย่างเดียวเลย
ใช่
ฮะไม่ใช่มาหลอกกันอย่างเดียวเลยนะครับผม
ครับผม
นี่คุณถนัดภาษาอะไรนะ
นี่ไทยคือหลักการเลย
หลักการเลยคือไทย
ผมคนไทยสายเลือดไทยครับ
1 2 3 4
ก็1 2 3 4ครับ
ลองนับสิ
1 2 3 4
แล้วเมื่อกี้นี่นับภาษาอะไร
อังกฤษ
อังกฤษ อังกฤษ1 ถึง 4นับว่าอะไร
One two three four five
ไทยมีแค่โฟอ้าว
มึงเลยแล้ว
แถมให้
ไม่ต้องแถมไม่เอา
แล้วก็ไม่บอก
ครับ
One two three four
โฟเก่งมากอันนี้ ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาเวียดนาม
เวียดนาม ภาษาเวียดนาม1 2 3 4นับว่าไง
ก้องแก๊งไก่กง
บางท่านอาจจะยังไม่รู้แต่เวียดนามนับก้องแก๊งไก่กบ1 2 3 4
ก้องแก๊งไก่กง
4 2 3 2
กง
อย่ากลับไปครับเดี๋ยวหลงครับ
ใช่ครับผมเมื่อกี้นี่นับภาษาอะไร
ผมร้องภาษาจีนครับ
ภาษาจีนภาษาจีน1 ถึง 4นับว่าอะไร
เจ๊กหนอซาสี
โอ้โหสุดยอดมาก เอาใหม่1 2 3 4
เจ๊กหนอซาสี
สุดยอดมากอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ยที่กูถีบมึงนะเพราะกูฟังไม่รู้เรื่องอันนี้จะลองภูมิดูนะว่า1 ถึง 4ภาษาเขมรลองนับว่าไง
สบายมาก
นับว่าสบายมาก1 2 3 4นับว่าอะไร
โอเค โจยคะเนียกระโดดทองทอง
อันนี้ผู้ใหญ่นับ
อะ
ผู้ใหญ่นับ 1โจย
2
คะเนีย
3
กระดอ
4
ทองทอง
1 2 3 4
โจยคะเนียกระดอทองทอง อันนี้ผู้ใหญ่นับ
อันนี้ของผู้ใหญ่นับ
ของผู้ใหญ่นับ
และของเด็กนับ
โจยคะเนียกระเจียวทองทอง
เฮ้ยแล้วมันมีของคนแก่ปะมีของคนแก่ไหม
ฮะ มีป่ะวะ
มีปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้มึงเล่นกันไปก่อนเดี๋ยวกูไปนั่งประคองปุ๊บ
เฮ้ยไม่ได้ปล่อยมัน
นะ
ปล่อยมันให้ไปกินไป
แล้วผมมาอยู่ที่ผมนี่มาตรงนี้เป็นหลักถ้าเกิดผม ชี้ไปที่ปากใครคนนั้นนะ
อ๋อผมไม่ต้องใช้ไม้เลย
ไม่ต้องเลย
คือไม้คุณเป็นหลัก
ครับผม
เจ้าที่ใครคนนั้นนับ
ใช่เลย
ตามภาษาตัวเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับผม
ครับผมอ่ะลองออกสิ
ครับ
ตก
พี่เสียทรงเลยทำนานนะ
อยากใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าไว้เนี่ย พระเอกที่จังไรที่สุดในโลก
ไม่มีที่ครับ
เอาอย่างพร้อมนับ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เก่งมาก
หนึ่ง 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 สอง
สองอะไร
ภาษาอังกฤษสิครับ
ภาษาอังกฤษ เราก็ภาษาอังกฤษเลย
วัน
วันของเรา
วัน ไปครับ หนึ่งอ๋อ หนึ่ง
สอง
ไหนไอ้นี่วัน
วันสองเจ็ด โดย
โอเคครับผมพร้อมครับ
เอ้า
หนึ่ง วัน หนึ่ง วัน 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 หนึ่ง หนึ่ง วัน
นับอะไร ลืม เอาใหม่ต้องเอาใหม่แล้วเนี่ย
สองเลยครับ
เหนื่อยแล้วนะ
หนึ่ง หนึ่ง วัน
สอง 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 สอง
โอยโอย
คุยไปคุยข้างหลัง ดูในหน้าที่กูเริ่มใหม่แล้ว เอ้า
เดี๋ยวเขานั่งแดกสบายใจเลยนะ
มึงช้างน้อยแล้ว
มึงอยู่นั่นดีแล้วอยู่นั่นดีแล้ว หิวเหรอ
เรา ทำหน้าที่ของเราให้ดี
พร้อมครับ
เดี๋ยวก็มีคนสงสารเราเองแล้ว
โอเค หนึ่ง วัน
กล้องเจ๊ก
โอ้ยผิดเลย
เจ๊ก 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 เจ๊ก
ขนาดเจ๊กด้วยมึงเอ้ย
เจ๊ก เจ๊ก
ติดลมแล้ว
ดี เจ๊ก กิน อะไร
ไปกินกู
ก๊อฟ
โอ้โหส่งได้
เจ๊ก เจ๊กโจ่ย โจ่ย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  พอแล้ว แล้วเป็นจังหวะ สามช่า
มันเป็นจังหวะด้ เหรอ
ไม้ตัวนี้เป็นหลัก
ครับผม
ปล่อยให้มันกินไปให้สบายใจ
เอาใหม่ครับ
มันข้ามมายังไงวะ
เฮ้ย วันวันวัน วันวันวัน เฮ้ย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  ผมมองอะไรเล่า เอาแล้วไม่ตรง มันตกใจครับพี่เอาใหม่ครับ ผ่านบ้านมาหลายรอบแล้ว เดี๋ยว ไปเล่นที่บ้านกับพี่มึงไป มาเต้นอะไรมึงก็จอดดิ
เอาดิเอา
อ่ะพร้อมครับมา เฮ้ย
เก่งที่ผายผ่านบ้านกูมากก็ได้
มันให้ตายไปเลย
มึงวนหลายรอบจัง มึงไม่คิดจะบินผ่านจีน
เป็นไงครับพี่
ทุกคนเก่งมาก
ครับผมเก่งมากเลยครับ
มันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณนะร้องเพลง เพลงอะไรก็ได้ที่มีคำว่า1 2 3 4 5
อ๋อตามเรียงตามแถวเลย
ครับผม
1 2 3 4 5
ถ้าเกิดคุณอยู่เลข1คุณก็ร้องเพลงที่มี1อยู่คนที่2ก็ร้องเพลงที่มี2อยู่คนที่3ร้องเพลงที่มี3อยู่คนที่4อยู่คนที่4 4 5
เฮ้ยเขาอยากเล่นอ่ะ
และสองด้วย
เอาละมึงได้เล่นสมใจแล้วงั้นไปอยู่คนที่หก
คนที่หก
มึงร้องเพลงที่มีคำว่าหก
มึงร้องให้ได้นะ
หก ถ้าไม่ได้เดี๋ยวแม่งโดนจริงๆอ่ะ
สุดยอด
ผมคนแรกเพลงมีคำว่าหนึ่งใช่ไหมครับ
สุดยอด
อยู่ในเพลงนะครับ
ครับผม ไปคุยข้างในเลยครับ ข้างในเลย
ถ้าใครทำไม่ได้นะครับ
ฮะ
ถ้าใครร้องไม่ได้
แล้วผมตี10 ที
โอ้โห ตีอ๋อถ้าใคร ร้องได้ไม่โดนตีถ้าใครร้องผิดหรือว่าร้องไม่ได้ถูกตี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้
ถูกต้อง
โอเคครับผมเข้าใจครับ
อย่างนี้แหละ ร้องเพลงที่มีคำว่าหนึ่ง
ชิบหายแล้ว
นึกดิเอา
ถามกูจับเวลาให้ได้
จับเวลาไม่ได้
อ๋อ เธอคือหนึ่ง หนึ่งในดวงใจ ผมได้ครับผมผ่านใช่ไหมครับ
ผ่าน
ลองนี้
มึงเก่งมาก ร้องมีคำว่าสอง สองแล้วน้ำใจสาว ซึ่งแล้วน้ำใจสาวเนี่ยผม
มารักไก่ครับพี่
มาสองอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
รักไก่
เมื่อกี้กูยังจำไม่ได้เลยแล้วกูจะจำได้ไหมเนี่ยคนต่อไปถ้าผิด11 ที
โอ้โห ขอแก้ตัวได้ไหม
มึงบวกไวจังวะ
อ่ะเร็ว
สองมือ
ๆร้องดีๆได้ไหม
สมองกู
ถ้าใครผ่านไปนั่งอยู่โน่น
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ อาแค่อาจจะมอง ยอด
ไป
ตาม
ร้องเพลงที่มีคำว่าสาม
หายแล้วนึกไม่ทันแล้วกู เปลี่ยนเลขอื่นได้ไหม
ไม่ได้เขาอยู่ตรงนี้ต้องเป็นเลขสาม
สามมือกราบลง
มีสามมือเหรอ เลขสองมือ มา
กินอย่างนี้ผม
เอา
โดเลมีโดเลมีซอนลาทุกข้อเวลา ต้องชมเสียงดี
มีสามก็ผ่านแล้วไปนั่งกินอยู่ตรงนู้น ที่ได้ไว้นะเกือบหมดแล้วล่ะมึงเอ้ย
1 2 3รอด มึงตัวที่หกตาย
อ้าวร้องเพลงที่มีเลขสี่อยู่ในเพลง
ที่มีเล ขสี่
ใช่
สี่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 
สี่สี่สี่ไหน เขาโดนแรงหนีไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
11 ที
เอาก่อนเลยเหรอ
11 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เออมัน12 ทีน่ะ
นะ
12น่ะ
อย่างนี้11 11อย่างนี้ อย่างนี้ มันมีเลข2ตัวไง
ได้เลย เดี๋ยวร้องเลย
เลขที่มันมีศูนย์เลยไม่ตี
พอแฟนแต่งงานฉันเลย อกหัก มีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี
ยังไม่เห็นมีเลย
โรงแรมชั้นสองเข้านอนที่ห้องเบอร์สี่ ผมจะนอนทอดทอนเรีย นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา
ห้า
เฮ้ยไอ้เพชรมึงมีเวอร์หกมั้งวะ
พอคืนที่สามสองยามกว่า ที่ห้องเบอร์ห้า
เพลงทั้งเขานะ
อ๋อซ้ำไม่ได้
ทำไม่ได้
มีห้า
ช่องเบอร์5เลยจะฟาดหน้าหงายเลยผิดแล้วมานี่12
เบอร์ห้า
ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ใช่เหรอ
ใช่
เบอร์ห้า
เบอร์5เลข 5ที่มีอยู่ในเพลง
ห้า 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 ห้าห้าห้า
แม่งห้าทั้งเพลงเลย
หาห้าก็ผ่านแล้ว
หาห้าก็ผ่าน
นี่หกใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าหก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 กูฟาดให้ เดี๋ยวมึงนะไอ้หน้ารอ
มันอยากเล่นครับพี่ ให้มันเล่นไป
ตื่นเต้นนะขอกำลังใจหน่อย ทางซ้ายดิ
ข้างหน้าหน่อย
ปะ ไม่มีใครรักหนูเลย
ต้องมีคำว่าอะไรนะ
ห้าหก
หกใช่ไหม
กูเตรียมตีอยู่เร็วๆเข้า
ผมมีพระคุณอุ่นใน
แม่มีพระคุณอยู่ในหัวใจ
อ๋อหกได้เหรอ
เอาหกมีไหม
ยามเข้าเดือนหก ฝน กบมันก็ร้องอกอก
อกอก
เฮ้ยไม่หก
อ้าวเมื่อกี้กูลืมตีที่มึงร้องผิดอ่ะ
หกได้ไหมได้นะ
13 ที
เอ้าเฮ้ยย่างเข้าเดือนหก
กูมึงร้องผิดไปทีแรกกบแอ
ผิดอะไรเนี่ย
อย่ามาใหญ่กูอยู่มาก่อน11 ปี
ผิดใช่ไหมครับ ต้องถูกทำโทษ
เรียกผมเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวให้เขาไปเอาขวัญก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณ
พระเอกของประจังเลยนะผมให้500ดูดปากกับผมมา
11 ปีตอนนี้ก็ไม่มีความหมายแล้ว
ก็คงจะมีแต่ผมไม่มีใครรักเลย
พี่ครับทำโทษยังครับ
ฮะ
ทำโทษยัง
ขอโทษยัง
โอ้ย
14 ที
ไม่ใช่เหลือเป็นเยี่ยงอย่างต้องตี
ต้องตี
สี่เหรอ
มึงยังมาครบ
14 ครับ
เร็วก้มหัวมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เบาๆนะ เฮ้ยเราเพื่อนกันนะ
1 2 3 4
พี่
ตี
พี่ครับ
ไอ้ที่ทางนับใหม่
เท่าไหร่แล้ว
แล้วใหม่เลยทำไมวะ เนี่ยมึงอยู่มึงจะมาแทรกดิมันซ้อนมุกกัน
10เท่าไหร่
อะไร 14
14 ที 1 2 3 4ไอ้เต๋าแล้ววันนี้กลับกับใครอ่ะ กลับกับใคร
เดี๋ยวพี่ออสอยู่
พี่ออสอยู่ใช่ไหมออสอยู่กูได้หมดห่วง
อ้าว
ครบยัง
กูตีไปเท่าไหร่เนี่ย ตีไปนานเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้วกันแนน ก้มหัวมา
14นะ
แต่ถ้าเกิดใครทักกูมึงโดน15 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9
น้องเพชรจะร้องเพลงเมื่อกี้
ร้อนเลย
นะ อยากร้องเพลง
เดี๋ยวให้เขา ตีก่อนได้ไหม เท่าไหร่แล้ว อะไร จำไม่ได้
ยังไม่ได้ครับ
เนี่ย มึงจะถามอะไรกันถามให้เรียบร้อย แล้วให้มันตีกูให้จบ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูตีทีเดียวรวบยอดเลยก้มมา
รวบยอดเลยนะสัญญานะ
ใครห้ามทักนะห้ามทักกูโดนกูเลย
ลูกผู้ชาย ทีเดียวสบายใจ
ครับผม
ถือว่าโอเค
มึงเอาข้างไหนตีเนี่ย
ผมไม่โอเคครับ
ทำไมอ่ะ
ผมขอค้านครับ
อะไร
อ้าวเขามีครบหมดแล้ว1 2 3 4 5 6มึงคนที่7อ่ะ มันต้องมีเพลง ร้องเพลงที่มีคำว่า7อยู่ในเพลงด้วย เอาเปรียบคนอื่นเขา เอาละ เพลงอะไรก็ได้มีคำว่าเจ็ดเดี๋ยวถ้ามึงร้องไม่ได้ โดนตี15 ที แบบนี้นี่คือทีที่หนึ่ง
นี่คือตัวอย่าง
ครับ
เพลงที่เจ็ด
อันนี้เข้าใจหยอก
พร้อมไหมครับ
เจ็ดนี้มีบุญ
ได้ไหมไม่ได้นะ
ต้องได้ต้องได้
เจ็ดมือกราบลงที่ตรง
ไม่ได้ครับเจ็ดมือก็ไม่ได้
ไม่เคย
เจ็บมือเจ็บมือ
เฮ้ย เขามีแต่10 หมื่น
ไม่มี
กูดักมุกมันไว้ก่อน
เราเล่นกันสดๆครับ
ครับ
นึกไม่ออกก็โดนอย่างเดียว
15 ทีคุณคิดเอาไว้
ไม่มีใครรักหนูเลย
โอ้ไอ้นี่ครับ
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมยัง ไม่มีเลขเจ็ดนะ
กล่องขวัญอีกแล้วเหรอ
ใครวะ
ก็คงจะมีแต่พี่เท่านั้น
ขอบคุณครับ ให้เขาเถอะครับให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะถูกกระทืบแล้ว
ไม่มีใครรักเบลเลย
มุกใครมุกมัน
มา
ได้
ยืนตรงนี้
เชิญครับเชิญ
ร้องเพลงที่มีคำว่าเจ็ดอยู่ในเพลง
ครับ
เสียงแน่น
เจ็ด
หนุ่มสาวเซเว่นประเด็นแล้วน้องเลิกความน้องมาบี รอแล้วรอเราไม่เหงาสักทีจะมัวรอลีกันอยู่ทำไม
เฮ้ย ร้องอะไรอ่ะ
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดที่ไหนอ่ะ
เซเว่น
เซเว่น อ๋อนี่มึงร้องภาษาอังกฤษเลยเหรอ
ขอบคุณคุณแม่
ดีมาก ร้องเพลงมีเลขเจ็ดได้ก็ไม่ต้องถูกตี15 ทีแบบนี้ รอดตัวไปเพราะฉะนั้น ไปยืนนู้น
เล่นอะไรเนี่ย
ก็มึงไม่ถูกตีไงเป็นตัวอย่างให้ดูไง มีอะไรอีกไหม
มีอะไรไหมหิวพี่
ไม่เกี่ยวกับเขา เดี๋ยวเรามอบความสุขให้
ก็ทำผมให้เพลงนี้ผม
คืนกำไรให้
ทำได้เลยไม่
นี่คือขบขันขบขัน
ผมขายไม่ผม
เดี๋ยวมีขันขบอยู่ช่วงหลังอีก
ไม่อยู่ในสุดท้าย
ขายผมตลอด
เอาละครับ มีเท่านี้ใช่ไหมความสนุก
มีครับ
เดี๋ยว ฟังนักร้องคนต่อไปเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวมีช่วงสนุกสนุกช่วงหลังอีกนะครับเดี๋ยวผู้รู้หนีไปไหน
เรา มึงคิดว่า มึงเล่นอย่างนี้เขาจะอยู่ดูอีกเหรอ
ฮาไหมอ่ะ
หาเปล่า
ในฮาหัวเราะเลยเร็ว
ว่าอายุ
ได้คนละ20 บาท
ไป
อ่ะ
พบศิลปินต่อไป
เฮ้ยไม่ได้ต้องเดินเรียงแถวเข้าไป
เรียนแถวละ
มา หัวแถวนำ เดินสวยๆด้วย ไปเดิน ไอ้เขยเดิน ท่าอะไรของมันวะ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สำเนียงพี่ตูนนี่รักจริงๆไม่เชื่อหรอก อ้าวแล้วเราก็